เธอคือระบบกระจกอย่างนั้นเหรอ ถูกต้อง ข้อความปรากฏขึ้นบนพื้นผิวสะท้อนแสงเรียบ แม้ว่าร่างกายของคุณในโลกแห่งความเป็นจริงจะตื่นขึ้นแล้ว แต่ว่าภารกิจระบบยังไม่เสร็จสิ้น ดังนั้นเราจึงอยู่ที่นี่ เพียงแค่ไม่ค่อยปรากฏเท่านั้น อุบัติเหตุทางรถยนต์ของหลิวใต้คืออะไรกันแน่หรือว่าเป็นเพราะฉันอย่างนั้นเหรอ ทำไมโฮสถึงได้คิดแบบนั้นล่ะ คงเป็นเพราะฉันทำเรื่องแย่ๆมากเกินไป คนใจดีกับฉันถึงไม่จบลงด้วยดีแบบนี้ ทั้งพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง เพื่อนก็ด้วย ท่านเข้าใจผิดแล้วแล้วนะ มนุษย์จะมีความสามารถในการกีดกันโชคชะตาของคนอื่นได้ยังไงล่ะ เพื่อนของคุณประสบอุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาคล้ายๆกับที่คุณประสบไงล่ะ เพียงแต่ว่าระบบคิดว่าท่านเป็น host ที่ยอดเยี่ยมและหาได้ยาก และไม่อยากพลาดโอกาสได้รับคะแนนง่ายๆ ดังนั้นจึงอยากร่วมมือกับท่านอีกครั้ง เธอจะให้ฉันกลับไปยังโลกของนิยายอีกครั้งอย่างนั้นเหรอ คนฉลาดไม่จำเป็นต้องพูดไร้สาระ แต่ว่าเป้าหมายของภารกิจมีบางอย่างเปลี่ยนไป เปลี่ยนยังไงเหรอ หลังจากได้รับการแจ้งเตือนจากระบบหลักแล้ว โลกของนิยายเรื่อง The King ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวและผันผวนเนื่องจากการโค่นล้มและเขียนงานใหม่ทำให้จิตวิญญาณของเจ้าหรานรั่วผู้สร้างที่ถูกเรียกว่าเทพเจ้าของนิยายเรื่องนี้ เข้าไปพัวพันกับโลกในนิยายที่ตัวเองสร้างอย่างอธิบายไม่ถูก นักเขียนที่ทะลุมิติเข้าไปในนิยายของตัวเองอะไรแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าการเขียนเป็นอาชีพจะมีความเสี่ยงสูงนะเนี่ย มันแตกต่างจากการทะลุมิติเข้าไปในหนังสือแบบดั้งเดิมเล็กน้อย อธิบายยังไงดีนะ ร้านขายยาไปหยิน เจ้าหรานรั่ว เดิมทีร่างกายก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ก็แค่หลับลึกเหมือนวิญญาณหลุดลอยไปก็เท่านั้น เพราะอย่างนั้นเขาจึงสูญเสียความทรงจำในตอนที่เขาทะลุมิติไป และใช้ชีวิตเป็นตัวละครฉินเจามาโดยตลอด จนเขาลืมไปเลยว่าจริงๆ แล้วตัวเองเป็นใครทำให้ความทรงจำของฉินเจานั้นสับสน ฉินเจาอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ค่อยเข้าใจนะ หมายความว่าผู้เขียนได้เข้ามาแทนที่บุคลิกของฉินเจาตอนที่เขาอยู่ในอาการโคม่าใช่ไหม ฉินเจาท่านอ๋องที่อยู่ในนิยายที่ฉันพบ คือเจ้าหรานรั่ว ผู้เขียนที่ทะลุมิติเข้าไปในนิยายอย่างนั้นเหรอ เนื่องจากต้องใช้เวลาพอสมควรในการแก้ไขปัญหาระบบหลัก และกำหนดเวลาและพื้นที่ที่บิดเบี้ยว ที่คำนวณได้สุดท้ายน่าจะเป็นว่าไม่นานหลังจากที่ท่านทะลุมิติ จิตวิญญาณของนักเขียนได้ครอบครองร่างกายของฉินเจาแล้ว กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ สามีของคุณอาจจะเป็นเจ้าหรานรั่วตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พังมากเลยนะ ระบบของเธอเชื่อถือได้ไหมเนี่ย โจมตีผิดคนมันใช้ได้ที่ไหนล่ะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่บางครั้งฉันรู้สึกว่านิสัยของฉินเจาค่อนข้างแตกต่างจากคำอธิบายมากในหนังสือ ระบบหลักไม่ได้คาดคิดว่าจะมีข้อบกพร่องใหญ่ขนาดนี้ ดังนั้นเราจึงต้องแก้ไขโดยเร็วที่สุด มีประกันสุขภาพค่ะ แต่ยังไม่สายเกินไปนะ ชินเจ้าสนใจคุณอย่างเห็นได้ชัดเลย ขอแค่คุณกลับมาหาพวกเราเพื่อทำภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จ การสิ้นสุดของเรื่องราวจะเป็นเรื่องจริง ความหลงใหลในโลกนี้มักจะหายไป และจิตวิญญาณของนักเขียนก็สามารถหลุดลอยไปได้ แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นฉันจะได้อะไรล่ะ รู้สึกราวกับว่าเจ้านี่ไม่ได้มีเจตนาดีเลยนะ เอาแบบนี้ ถ้าหากท่านสามารถใช้ร่างกายของตัวเองทะลุมิติเข้าไป และทำภารกิจให้สำเร็จ ระบบหลักจะให้โอกาสท่าน ในการขอพรให้กลายเป็นจริงหนึ่งข้อ คิดว่าไงล่ะ ร่างกายของตัวเองอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าคุณจะอยากเป็นมหาเศรษฐี หรือจะช่วยเพื่อนคุณที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ก็ได้ เจ๋งใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะเธอหมายความว่า ครั้งนี้ ร่างกายของฉันก็จะทะลุมิติไปด้วยอย่างนั้นเหรอ ถูกต้อง วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ส่งท่านเข้าสู่นิยายโดยตรงไปเลย เป็นอะไรไป ไม่ยินดีอย่างนั้นเหรอ เออ คุยกันได้นะ จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธรางวัลอันเอื้อเฟื้อแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าฉันมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งข้อ เฮ้อในที่สุดก็มาถึงแล้ว รู้สึกเหมือนอยู่อีกโลกเลยนะ กระเป๋าเดินทางที่ทันสมัย ชุดฮั่นฝูที่กำหนดเอง เราไม่คิดเลยนะว่าโค้ชจะขอนำกระเป๋าเดินทางเหล่านี้มาด้วย <laughs> มันสำคัญมากเลยนะ ถ้าฉันไม่สามารถเตรียมสิ่งของทั่วไปได้ ฉันจะต้องพิจารณาไปที่โรงงานหรือโรงผลิตยาเพื่อเรียนรู้สักหน่อย สุดยอด ยังไงซะ แม้ว่าไฟเขียวจะเปิดแล้ว แต่โฮสต์ก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้อย่างเงียบๆ ไม่อย่างนั้นจะไม่เข้ากับยุคสมัยได้ง่าย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่เจะดูคนคนนั้นสิ ผมสั้นจังเลยนะ เย้ยนางหันมาแล้ว คงไม่ใช่คนบ้าหนีมาจากที่ไหนหรอกนะ นี่พวกเจ้านะ จะเปิดร้านแล้วนะ ยังยืนทำอะไรอยู่หน้าประตูกันล่ะเนี่ยฮะ ท่านนี้คือ แม่นางใช่ไหม ผมเป็นอะไรล่ะเนี่ย ต้องการอะไรอย่างนั้นหรือ <laughs> เปล่าหรอกนะ เพียงแต่ว่า รู้สึกคิดถึงมากไปหน่อยนะ